ชีวิตนะครับจะได้อยู่ต่อไป แต่ธรรมชาติของร่างกายนะครับจะอยู่ต่อไปได้ต้องกินอาหารการกินเคยกินไหมครับข้าวแกงราคาถูกถุงละ10 บาท อยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับไปเลยครับนี่เป็นภาพที่คุณจำเนียรจันทริครับ ชาวบ้านบ้านใต้ในเขตเทศบาลเมืองยโสธรเจ้าของร้านแม่เขียวกับข้าว10 บาทครับมาเปิดตลาดแต่เช้าเลยครับอยู่ที่ตลาดใหม่ยโสธรนั่นเองครับมีประมาณสัก12กับข้าวด้วยกันเอาถุงละ10 บาทนี่ครับซีซุปบักมี่ครับเห็นอยู่ตรงนี้นี่นะซุปขนุนซุปบักมี่ลาบไก่แกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้ผัดวุ้นเส้นแกงขี้เหล็กผัดกระเพราไข่ตุ๋นมีทุกวัน12อย่างครับคุณป้าบอกว่าเปิดมา20 ปีแล้วนะปี50ที่ผ่านมาขยับราคาจาก5 บาทมาเป็น10 บาทแต่ลูกค้าอุดหนุนมาตลอดครับตั้งแต่ตี 4จนกระทั่งถึง8 โมงก็หมดแล้วว่าอย่างนั้นเตรียมมาใส่รถพ่วงมาโอ้โหหมูพะโล้นี่น่าอร่อยมากครับ10 บาทขายได้อย่างไรป้าบอกว่าขายได้เศรษฐกิจไม่ดีจะไปซ้ำเติมลูกค้าชาวบ้านอีกเหลือยากจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยังไงฉันก็ไม่ขึ้นราคาฉันอยู่ได้ถ้าขายหมดนี่เหลือ 7,000 บาทเอาให้ค่าลูกน้องให้ค่าแรงให้ค่าผลผลิตไปนะครับดิฉันมีกำไรเหลือ 2,000 บาทก็อยู่ได้แล้วนี่ไม่ไปละโมบอะไรเพราะฉะนั้นความสุขของคนทุกข์ยากนะครับกับความสุขของดิฉันมันพอๆกันฉันก็จะขายแบบนี้ไม่ขึ้นครับ10 บาทครับนี่
อาหารก็เป็นอาหารพื้นบ้านเนาะแบบไทยๆเราน่ากินมากเลยนะคะกินแบบนี้อิ่มที่สุดแล้ว
อร่อยด้วย อร่อยด้วย ครับ